ว่าจะให้พี่ต้นฮักแต่งเพลงให้อั๋นกาฬสินธุ์ร้องเพลงให้ลูกชายหน่อยนะควรออกแบบเพลงแนวไหนดีลูกทุ่ง หรือเพลงเร็วเพลงช้าหรือสไตล์ไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
แต่งไปมันจะมาไหมล่ะครับจะร้องไห้ไหมล่ะเสีย
ทำไมอ่ะ
ไปไหนล่ะวันเนี้ย
อ๋อก็วันนี้ก็ให้เขาได้พักผ่อนบ้าง
พักผ่อน
เออ
โอ้ยเสาร์อาทิตย์หยุดงานแบบราชการเลยระบบงานแบบบริษัทโอ้ราชการตรงๆเน้นๆอ่า
เออเขาก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อย
เหนื่อย
เออ
ทำงานสองชั่วโมง สองชั่วโมงบอกเหนื่อย
อืม
เงินเดือนมันเยอะกว่าผมสามเท่าอะเสีย
<laughs> เอาเขามีความสามารถเขาเหนื่อยเออ
ความสามารถโอ้โหเดี๋ยวผมออกกล้องมาพูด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 ไม่มี
เออ
นั้นไม่มีความสามารถสองชั่วโมง
อืม
พักได้สบาย
อืม
ผมไปนอนพักห้านาทีเฮ้ยเจ๋งเจ๋งไปไหนวะเจ๋ง ไปห้างเสียไม่เคยเรียกหาแบบนั้นมีไหม
เอามันต่างกันซุปตาเข้าใจไหมเขา
แล้ว
รู้จักว่าซุปตาไหม
แล้วผมล่ะครับ
ฮะ
<laughs>
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวเพลงประมาณไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าอยากให้อั๋นกาฬสินธุ์ร้องสักเพลงไหมมีสักบทเพลงเป็นคนร้องเองเลยแล้วก็แสดงเป็นเอกมิวสิกเลยนะ
ครับผม เดี๋ยวร้องเองเลยเหรอครับ
เออร้องเองเลย <laughs> ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ